สวัสดีค่ะ พบกับใบเฟิร์นศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์สาขาอุดรธานี วันนี้นะคะเฟิร์นไม่ได้มาแค่มือเปล่า แต่เฟิร์นจะมาแนะนำการดูแลปัญหาสิว เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องประสบปัญหาเรื่องสิวแน่ๆ โดยเฉพาะสิวอุดตันสิวอักเสบ เมื่อเป็นแล้วเนี่ยจะมีสกินแคร์ตัวไหนเนาะที่จะมาช่วยบำบัดหรือแก้ไขปัญหาสิวเหล่านั้น ตัวนี้เลยค่ะ Acne Skin Cream ของ ไอริสควีนเนเจอร์ตัวนี้เป็นครีมสิวนะคะที่มีสารสกัดจากพฤกษาธรรมชาตินะคะ อาทินะคะกรดแลคติกหรือกรดน้ำนมนะคะ ซึ่งเป็น AHA จากธรรมชาติ มาจากกลุ่มของนมเปรี้ยวนะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพ ให้หลุดลอกออกอย่างอ่อนโยน และยังมีเจ้า tea tree oil ด้วยนะคะ เจ้า tea tree oil เนี่ยจะช่วยยับยั้งการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิวนะคะ เมื่อเราได้รับการยับยั้งการฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ผลัดเซลล์ผิวนะคะออกไปนะคะ ความมันบนใบหน้าเราลดลงนะคะ สิ่งอุดตันหรือว่าเซลล์ที่เสื่อมสภาพก็ไม่ตกค้างในรูขุมขน ปัญหาของเรื่องสิวก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะสำหรับ Acne Skin Cream นะคะ หรือว่าครีมสิวตัวนี้นะคะ อยู่ที่ปริมาณ 30 กรัม ราคา 400 บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากหน้าไร้สิวแบบใบเฟิร์นอย่างนี้นะคะ อย่าลืมเลือกตัวนี้ไปดูเลยค่ะ Acne Skin Cream ครีมสิวของ Iris ค่ะ